นานไป
เดือนกรกฎา
ตัวเลือกชัดมากเลยนะ ตัวเลือกชัดมากนะ
อ่านไม่ออกวะ
อะไร
อ๋อทำไมหนูอ่านไม่ออกอ่ะ เร็วๆนี้นี่แหละแต่ว่ายัง ว่า เดือนหน้า
มีสี่อยู่สองใบนะ
สี่ เดือนสี่เหรอ
อืม
อืม
ทำไมถึงตีเป็นสี่สองใบหมายความว่า1 13ใช่ปะ
ค่ะ
S13 จะเบอร์หนึ่งเป็นสี่อ่ะก็เกี่ยวข้องกับ Emperor อยู่ดีเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศอยู่ดีอย่างที่สอง4 เมษาได้หรืออาจจะเป็นในเชิงของถ้าอาราศีเมษได้ก็ทายได้ตีความว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเราตัดสินใจจบตั้งแต่แรกอ่ะเราก็แค่บล็อกแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเขาช่างมันกับอย่างที่สองถ้าเราแม่งก็ไม่ยอมอึดอัดไม่ตัดสินใจไม่ทำหาอะไรสักอย่างเขาก็จะทักเรามาอย่างเงี้ยไม่จบ4 4 8ถ้าเรายืดเยื้อไม่จบจะอยู่ที่เดือน8ดังนั้นเลือกว่าจะจบที่เดือน4หรือให้จบที่เดือน8แต่ถ้าเดือน8คือเราก็คืออาจทำอะไรต่อไม่ได้ไม่อยากคุยถึงได้บอกว่าดังนั้นตัดต่อไปดังนั้นคำนำเนื้อเรื่องสรุปปุ๊บใบที่4เห็นปะ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันตัดสินใจก็คืออ่ะหนึ่งสองการเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นทางกายกลับมาคุยกันใหม่คนเก่าได้ต่างวัยได้แต่พอคราวเนี้ย เอาไงก็ไม่เอาถ้าเราตัดสินใจชัดเจนอ่ะมันดีแต่ถามในมุมกลับกันว่าเขาคิดไงกับเราเขารู้สึกว่าเออเราคุยได้แล้วสบายใจดูลึกลับน่าค้นหาดีแต่จริงๆป่าคือกูไม่อยากคุยกับมึงแต่กูก็แบบ ไม่ได้เปิดเผยอะไรเขารู้สึกว่าเฮ้ยเออคนนี้ดูน่าสนใจดีในทางกลับกันในมุมของเขานะมันมองได้หลายมุมแต่พอเป็นเวนี้ปุ๊บ ถ้าเราตัดสินใจอ่ะมันดีกับตัวเราแต่เขาเองก็ไม่ได้มีคุยคนเดียวอยู่แล้ว แค่นั้นเลย อ่ะ แล้วพอเป็นใบที่ห้าสู่อีกทีหนึ่ง ตัดสินใจเห็นปะเดี๋ยวนะ17อ่ะ17 17บวก8เห็นปะ8 8
อ่า
ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าถ้าเราตัดสินใจสบายใจออกกันเยอะเพียงแต่แค่ว่าอย่าเอาอารมณ์ไปผูกติดหรือยึดติดว่าไปหยอดแหย่ไปอะไรอีกอะไม่ต้องตัดแล้วตัดเลยจะดีกว่ามันสบายใจกว่ากันเยอะแต่ถ้าเกิดแบบเราไปคุยแล้วเราจะยังไปหยอดเรายังไปตอบไปอะไรเนี่ยมันก็จะยังวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะมันไม่เด็ดขาดพอ อืม แค่นั้นเลย เชื่อเซนส์ตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อก็ปล่อยไปแค่นั้นเลยเอาจริงๆไม่เนี่ยมันคือตัดใจแป๊บหนึ่งอะเดี๋ยวมันดี อย่าเอาไอ้ตรงนี้ออก
ไม่ได้ว่า